สวัสดีครับ ผมเฟื่องจากร้านฮับบีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกมเล่นเกมที่ชื่อว่า Crazy Egg นะครับ Crazy Egg เป็นเกมเล่นกับไข่ ซึ่งเกมจะเล่นได้ 2 ถึง 4 คนครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาดูของในกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะ เปิด นี่ครับ ของทั้งหมดในกล่องก็จะมี ที่ตั้งไข่ ลูกเต๋า2ลูก และไข่ทั้งหมด10ฟอง1ใน10ฟองนั้นเป็นสีฟ้า ที่นี่ครับ เกมนี้เล่นกันยังไงก่อนอื่นเราก็บอกก่อนว่าก่อนเริ่มเล่น ให้ทุกคนทอยเต๋า1ลูก ก็คือลูกนี้ เมื่อทอยเต๋าลูกสีขาวลูกนี้แล้วออกหน้าไหน ให้เอาไข่ไปวางไว้บนร่างกายเราตามหน้าที่ออก อย่างเช่น ถ้าสมมติออกเป็นหน้านี้ ผมก็ต้องเอาไข่มาวางไว้ใต้คางอย่างนี้หนีบไว้ นี่อย่างนี้ ก็คือทุกคนต้องทอยเต๋า1ครั้งเพื่อเอาไข่ไปวางบนทุกคนต้องมีไข่1ลูกบนร่างกายตัวเอง ทีเนี้ย ลูกเต๋าออกหน้าไหน วางตรงไหนบ้างเรามาดูกันครับ อย่างหน้านี้ผมบอกไปแล้ว วางไว้ที่ใต้คาง ต่อไปครับ ถ้าเป็นหน้านี้ครับ เอาหนีบไปข้างหัว ต่อไปครับ หน้านี้ครับ เอาหนีบไว้ที่ข้อศอกอย่างนี้ อย่างนี้ ต่อไป ต่อไป อันนี้ครับ เอาหนีบไว้ใต้รักแร้ครับ อันนี้ ส่วนอันนี้ครับ เอาหนีบไว้ที่อันนี้หนีบไว้ที่วางขาครับ จะยังไงก็ได้แล้วแต่ สุดท้ายครับ ลูกเต๋าหน้านี้ครับ หน้าใส่หมวกอันนี้ อันเนี้ยหมายความว่าเราเอาไปวางไว้ที่ไหนก็ได้ในห้าเต๋าหน้าอื่นๆอีก5หน้าครับ เราเลือกได้เลย แต่ต้องอยู่ใน5หน้านั้น ทีนี้ครับ เมื่อทุกคนมีไข่อยู่บนตัว1ฟองแล้ว เราก็จะเริ่มเล่นเกมทันที โดยการเริ่มเล่นเกมเราก็จะทอยลูกเต๋าสีแดง ซึ่งลูกเต๋าสีแดงมันจะมีทั้งหมด6หน้า มีหน้าสีแดง4หน้า และหน้าสีฟ้า2หน้า ถ้าลูกเต๋าทอยออกหน้าสีแดง ให้ทำตามที่ลูกเต๋าสั่งให้เร็วที่สุด คนที่ทำได้เร็วที่สุด จะได้หยิบไข่ที่ตั้งอยู่บนนี้ ไป1ฟอง เอาไปวางไว้บนร่างกายตัวเอง วางบนไหนก็เหมือนเดิมครับ ทอยลูกเต๋าก่อนแล้วค่อยวาง ตามนั้นเลย แต่ถ้าเป็นหน้าสีฟ้าครับ ถ้าเป็นหน้าสีฟ้า คนที่ทำช้าที่สุด จะต้องเอาไข่ตัวเองกลับเข้าไปวางไว้ในนี้1ฟอง เราก็จะเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ไข่ที่ทำหล่นไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามเราจะเอามาเก็บไว้ที่นี่เสมอ แล้วก็เล่นต่อกันไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าหน้าแต่ละหน้าของลูกเต๋าสีแดงเราต้องทำอะไรกันบ้าง ลูกเต๋าสีแดงอันนี้ครับ ถ้าออกหน้านี้ให้ทุกคนร้องเอกอีเอเก ใครพูดเร็วที่สุด คนนั้นจะได้หยิบไข่ที่ตั้งอยู่บนเนี้ยไป ต่อไป ถ้าออกหน้านี้ครับ หน้านี้มีรูปสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยแล้วมีปีกชี้ ถ้าออกหน้านี้ครับให้ทุกคนรีบคว้าลูกเต๋าสีแดงลูกเนี้ยให้เร็วที่สุด ใครหยิบได้ก็จะได้ไข่ใบนี้ไป ต่อไปครับ หน้านี้ครับหน้าไข่ครับ ถ้าออกหน้านี้ครับให้รีบคว้าไข่ที่อยู่บนเนี้ยให้เร็วที่สุด ใครคว้าได้ก่อนก็คือได้เอาไข่ใบนี้ไปวางบนตัว สุดท้ายครับ อันนี้ครับ ให้เราทำท่าเต้นดิสโก้ครับท่านี้ครับ ครับ ใครทำท่าเมื่อกี้ได้ครับก็จะได้ไข่ที่อยู่บนนี้ไปนั่นเอง ครับ ต่อไป เราก็มาดูหน้าเต๋าสีฟ้ากันครับ เต๋าสีฟ้ามีสองหน้าเอง เนี่ยหน้านี้ครับหน้านี้ก็บอกว่าให้เอามือ แปะที่ไข่ฟองนี้ ใครแตะช้าสุดให้เอาไข่ที่อยู่บนตัวตัวเองอ่ะกลับเข้าแร็ก ส่วนอันนี้ ให้เอา นิ้วชี้แตะที่ปากตัวเองแล้วร้องก้า แล้วร้องแคว อย่างเงี้ยครับ ใครทำช้าที่สุดเอาไข่ตัวเองกลับเข้าตรงนี้เช่นกัน ทีเนี้ย เกมนี้จะจบยังไงเกมนี้มีวิธีจบสองแบบครับ แบบแรกคือ คุณเนี่ยมีไข่ หนีบอยู่บนตัว5ฟองหนีบตรงไหนก็ได้ไม่รู้แต่คุณมี5ฟองแล้วอะ เมื่อคุณมีครบอะให้คุณยืนขึ้น แล้วหมุนตัวหนึ่งรอบพร้อมร้องเอกอีเอเก ถ้าคุณทำได้สำเร็จโดยที่ไข่ไม่หล่นคุณชนะ แต่ถ้าไข่หล่น คุณก็เอาไข่กลับมาวางได้แล้วแล้วเล่นต่อจนกว่าคุณจะมีคนครบ5ฟองและหมุนได้ อีกกรณีหนึ่งที่เกมจะจบคือ ในแร็กเนี่ยไม่มีไข่เหลืออยู่เลยสักฟองเดียว เมื่อไม่มีไข่เหลืออยู่สักฟองให้ทุกคนยืนขึ้นหมุนตัวและร้องเอกอีเอเก ใครทำไข่หล่น ก็คือต้องเอาไข่กลับตรงนี้ แล้วก็จบเกม เอาไข่กลับตรงนี้แล้วเล่นกันต่อแต่ถ้ามีคนหมุนแล้วไม่หล่น ให้ดูว่าใครมีไข่เยอะที่สุดบนตัวคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ อ่ะทีเนี้ย สงสัยกันไหมครับว่าเรามีไข่สีฟ้าไว้ทำไม ไข่สีฟ้าครับ ไข่สีฟ้าจะแข็งและหนักกว่าไข่สีส้มเนี่ยอันนี้นิ่มเนี่ยปืดๆอันนี้กดไม่ลงเลยแถมหนักด้วย เนี่ยหนักด้วย ไข่สีฟ้าครับ ถ้าคนที่มีไข่สีฟ้าอยู่เสมอกับคนอื่น ให้ถือว่าคนที่มีไข่สีฟ้าชนะ เพราะไข่สีฟ้าหนักและแข็งกว่ามันหนีบยากกว่าถือยากกว่านั่นเอง นะครับ ก็เท่านี้แหละครับ เกม Crazy Egg เล่นกับไข่ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเป็นไก่เล่นกับไข่แล้วกันครับสวัสดีครับ